ทำไมเราชอบลงแต่ตอนดึกๆเลยอ่ะ ใช่ไหมครับ จึ๊กกึ้ยอ่ะนี่ไง ยืน ทำเท่ขี้โม้ก่อนได้นี่ เฮ้ยดูซะดูกันให้เต็มสองตา <laughs> โอเคเจอกันที่เกาะสวรรค์นะครับตอนดึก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 ไม่รู้จะตึงหรือตึงหลึงตึง <laughs> ไม่รู้ว่ามันจะตึงหรือเปล่านะครับ ขอบคุณเพื่อนๆสำหรับการติดตามนะครับ ช่องเพิ่งทำใหม่ อยากให้เพื่อนกดติดตามช่วยกดติดตามด้วยนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้หน่อย พอดี หัวใจมันเหงาเหลือเกินขาดกำลังใจอยากมีสาวๆเพื่อนๆให้กำลังใจหน่อย <laughs> โอเคสุ่มมานะครับ วันนี้ผมสุ่มมาจะมาแบกเพื่อนๆนะครับ มาติดตามชมกันไปด้วยกันนะครับ เฮ้ยทำไมมันโดดจากจังเลยได้ข่าวว่าตึงนักหนาใช่ไหม และไอ้ตึงๆข้าชอบนะ แต่ไม่ตึงมันก็ไม่มันถ้ามันหย่อนเกินไปมันก็โอ้ ยานต้องแนวต้องแนว <laughs> แต่นายตึง ข้าจะ ถ้านายตึงนายต้องขาแน่นอนเรามาเจอขานะเอ้ยอะไรไม่เจาะไอ้บอลได้ยังไงโอ้ นี่ไงขายื่นโชว์ตายแน่นอนตายแน่นอน นายเนี่ยไม่รู้อะไรเลยอ่ะ <laughs> สุ่มมา4คนนะครับ สุ่มมาเจอ4คนผมมาคนเดียว ข้าจะไม่ยิงหรอกนี่ ยิงมันง่ายเกินไปเนี่ยข้าจะให้โอกาสแม่สาวน้อย สักวินาที2วินาที รอ ยืนหยัดดูไอ้โรคอันสวยงาม เนี่ยข้าจะเต้นโชว์แล้วนี่ไง ไปโดดไหมนะโดดทันอยู่นะครับ โดดทันอยู่นะ แม่สาวน้อยอย่ามาลงตรงนี้นะ ขามันตึงไปลงที่อื่นไปเจ็บของอะไรก่อนค่อยมายิงขานะครับ มันจะได้แบบว่า ได้เล่น อย่างน้อยๆให้ยิงสัก สองสามคิวหรือคิว2คิวก็ยังดีนะครับถ้าลงมาเจอคนตึงๆอะไรอย่างเงี้ยเราจะสู้เขาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย เหมือนมาเจอพี่อะไรอย่างเงี้ยก็ สู้พี่ไม่ได้หรอกนะครับพี่ต้องยิงนะครับมันเป็นเกมยิงกันพี่ สามารถที่จะอ่อนให้ไม่ได้นะครับ มันเป็นเกมการแข่งขัน วัดฝีมือกันนะครับ เพราะฉะนั้น มันก็แค่เกมมันไม่ใช่ชีวิตจริงนะครับเราอย่าไปจริงจังอะไรให้มัน กระทบถึงชีวิตเราไม่ดีนะครับเหมือนในพวกไอ้ นายพวกหัวร้อนไอ้ชอบทำร้ายข้าวของแพ้ <laughs> แพ้เกมเลยไอ้ทุบโทรศัพท์อ่ะเอ้ยมันน่าหมั่นไส้จริงๆเลยมันมีนะครับผมจะบอกก่อนมันมี นะครับ ไม่ได้ไปดูข่าวดูอะไรเลยข้างบ้านผม <laughs> พวกน้องๆเด็กนักเรียนอะไรเงี้ยโอ้แล้วแม่ คุณพ่อคุณแม่อุตส่าห์ทำงานเผื่อจะได้ตังค์ซื้อโทรศัพท์ให้อะไรอย่าไปทำนิสัยอย่างนั้นนะครับมันไม่ดีไม่งามนะครับ เราต้องปรับนิสัยของเราใหม่นะครับ เพื่อให้คนรอบข้างชื่นชม มันก็จะเป็นความภูมิใจของเรา และของครอบครัวเราคนรอบข้างนะครับ ได้ข่าวว่ามันทำไมมันไม่ เอ้ย มันดูแปลกๆยังไงวะ ขาเดี๋ยว ขายืนคิดก่อนนะเนี่ยมันดูแปลกๆยังไงวะ ตึงนะครับตึงมันต้องมีตีตึงแน่นอนแหละถ้ามันเงียบๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่สำหรับผมแล้วนะผมจะไม่แอบนะครับผมจะวิ่งยิงแบบ ไม่แอบนะครับผมจะวิ่งยิงแบบไม่แอบมันไม่มันนะครับ แต่ว่าถ้า เพื่อนๆหรือว่าใครอะไรก็แล้วแต่นะครับก็แล้วแต่ตามสเต็ปที่ เพื่อนๆเล่นนะครับน้องๆเล่น คุณพี่อะไรเล่นนะครับก็แล้วแต่นะครับแต่สเต็ปผมก็คือ ผมจะไม่แอบครับ <laughs> ผมแอบไม่ได้หรอกครับแล้วผมแอบยิงไม่มีใครดูวิดีโอผมหรอกครับ <laughs> ผมต้องบู๊ครับผมต้องบู๊ วันนี้เราก็จะมาแบกเพื่อนเราถ้าใครพวกนายยิงเพื่อนข้าไม่ได้นะเว้ยข้าบอกไว้ก่อน M14 แรงนะครับ3นัดตายนะครับ ขึ้นหัวนัดเดียวนะครับ ไอ้พวกนายจะมีเกาะ3เกาะ4ข้าก็ไม่ได้ยิงเกาะพวกนายหรอกนายก็ใส่ไปก็เท่านั้นแหละ ข้ายิงหัวพวกนาย นายจะไปกันอะไรไม่ต้องใส่หรอกเกาะเกิด ข้าไม่ได้ยิงที่ตัวนายอ่ะข้ายิงหัวแล้วก็เอาเกาะไม้ขาข้าจะไปปนเกาะพวกแค่ ผมยิงเกาะ3เกาะ4ไม่เสียไม่อันนี้หรอกครับ ไม่แตกไม่เคยตรงเคยแตกอะไรเลย อาจจะมีบ้างนิดหน่อยนะครับแต่ก็ไม่ถึงกับ แตกสลาย ยังใช้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะยิงไอ้ตัวนี้ให้เพื่อนๆกัน ยังไง เฮ้ยฝีมือปืน เฮ้ยลูกซอง100 เมตรเห็นไหมอ่ะ <laughs> มันไม่ใช่100 เมตรแต่มัน200-300 เมตรเลยนะเนี่ย <laughs> ผมหยิบปืนผิด
Double kill.
อย่างเงี้ย ขาเสื้อปืนไปเนี่ยขาเห็นปืนอักแล้ว ปืนไหนก็แล้วแต่ถ้าผมเห็นปืนอัก คุณจะมี skin แรงสถานทบอะไรก็แล้วแต่ผมทิ้งเลยครับถ้าผมเห็นปืนอักผมจะใช้ปืนอักครับ ว่า
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
อาจจะชอบเป็น การส่วนตัวนะครับส่วนบุคคล ผมว่ามันเท่นะครับอาจจะแรงหรือไม่แรงก็แล้วแต่แต่ว่าผมว่ามันเท่ดี นะครับมันกระบอกสั้นแบบ เหมือนกีตาร์นะครับ <laughs> ส่วนตัวผมว่าที่ว่าผมชอบจับก็เพราะว่ามันเหมือนกีตาร์นะครับ ผมก็เลย เฮ้ยเหมือนคีย์บอร์ดเหมือนกีตาร์อะไรเนี่ยเฮ้ย ได้บวกกับข้าดิเฮ้ยยิงเพื่อนข้าได้ไงวะ เฮ้ยเพื่อนแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมจะวิ่งไปจุบ เฮ้ย อะไร เดี๋ยวมันไอเนี่ยหมอนี่มันเป็นงานนะครับ มันเป็นงานนะครับไม่ใช่ว่าไม่เป็นงานนะ เฮ้ยเดี๋ยว น่าเนี่ยใช้ไม่ได้ ผมไม่มีไอ้วอลนะครับถ้าผมมีไอ้วอลผมตั้งแล้ว ผมเกือบตายอ่ะ ขาไม่ตายง่ายหรอกเว้ยจะบอกไว้ก่อน อยากจะบอกไว้ก่อนนะ ขามันเก๋าจริงนะ ผมมีที่ชุบตัวเองนะครับถ้าผมตายผมสามารถที่จะชุบตัวเองได้ ในระยะห่างที่ว่าเขาไม่ชิด กับเรามากเกินไปเขาไม่ได้อยู่ใกล้เรามากเกินไปถ้าเกิดในระยะห่างที่เขาอยู่ใกล้เราที่เราถูกชาร์จแล้วก็เราล้มนะครับที่ก็ มีความ จะฟื้นตัวหรือว่ารอดต่ำมากนะครับเพราะว่า ยังไงเขาก็ต้องยิงเราอยู่ดี นะถ้าระยะห่างไกลๆสัก100 เมตร50 เมตรอะไรนี่ก็ มีตัวช่วย เพื่อนๆอะไรเนี่ย ดึงจุดความสนใจไปเราก็นี่ตายแล้วเนี่ยถ้าไม่หลบตั้งไอ้บอลเฮ้ยเดี๋ยวโอ้ฝีมือเราตกต่ำมากเลยนะเว้ยเนี่ยไม่ขึ้นหัวเลยอ่ะไม่ยิงเพื่อนเราอีกแล้ว
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
ยังไงเฮ้ยเพื่อนเข้าหน่อยดิมันจุดสนใจอยู่กับผมเนี่ยเพื่อนเข้าข้างหลังหน่อยได้ไหม เนี่ย ผมจะวิ่งไปชาร์จมันก็ เข้าหลังหน่อยเข้าหลังหน่อยครับปืนระเบิดหมดไอวอลผมก็หมดเนี่ย ถ้าผมมีวอลผมไปชาร์จแล้วนั่นเนี่ย ถ้ามีวอลผมไปชาร์จแล้ว แหมแต่ข่าวว่านายตึงมากไอ้ ตึงกว่านายเราก็เจอมาแล้ว มันจะไปกลัวเนี่ยตายซิแงแก่ไม่ได้ เพื่อนเรา ยังมีตั้งเยอะเผื่อนายหัวเดียวกับเทียมเดียวจะมาสู่ฝ่ายเราได้ยังไง
ไปที่ตู้กดอัตโนมัติ
ไปโดดเกมใหม่นะเกมนี้กาขอวิดีโอแล้วกัน ถ้าขามาแล้วพวกนายก็เป็นทำเป็นก็ต้องจำเป็นต้องช่วยกันนะครับ เพราะว่า ข้าตั้งมั่นตั้งใจมาเอาวิดีโอโดยเฉพาะ เฮ้ยขับรถโอ้ย
พบศัตรูแล้ว
นึกว่าแต่เพื่อนขับรถมารับไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่วิ่งไปก็ได้ สองคิวอ่ะโอ้ ไม่น่าเชื่อเลย ผมไม่น่าเชื่อเลย เขาไปลักแอบขโมยยิงกันอยู่จุดตรงไหนก็ยังไม่รู้เลย ยังกี่ตัวเนี่ย เราเหลือสี่เขาเหลือห้าเอ้ยเราเหลือสี่เขาเหลือหนึ่งเหลือห้าตัวโอ้ แต่ข้าแพ้นายเนี่ยข้าจะยอมเป็นลูกน้องนายตลอดชีวิตเลย นายจะตึงมาจากไหนก็แล้วแต่ ต่อให้นายแบบ ขั้นเทพ แบบ วิชาอาคมแก่งกล้า แบบปรมาจารย์น่ะเฮีย ยังไงก็แล้วแต่ถึงนายจะหายตัวได้อะ นายก็แพ้ข้า
พบศัตรูแล้ว
เพราะว่าข้ามีตั้งสี่คนเฮ้ย
ไปตรงนั้น
ประมาทไปนะเว้ยเจอโปรนี่ตายหมดทั้งสี่นะครับบอกไว้ก่อน แต่ว่าผมมั่นใจฝีมือผมนะครับ ไม่กลัวนะครับโปรผมก็ยิงหัวแตกระเบิดเถิดมาหลายตัวแล้วนะครับ เฮ้ยข้าจะยิง airdrop ดีกว่าเฮ้ยข้าไม่ยิงแกแล้วไงเดี๋ยวปล่อยให้เพื่อนๆข้า ถ้าเพื่อนๆข้าสู้แกไม่ได้แกค่อยมาเจอข้า แหม นายคิดได้ยังไงอ่ะนายจะมาปราบพวกข้าสี่คนลงมาข้ายังไม่ตายเลยอ่ะเพื่อนข้าเห็นนะเห็นไหมอ่ะ ข้าสั่งเพื่อนให้ข้าสั่งเพื่อนข้าลุยไปแล้ว เพื่อนจะวิ่งตรง
กำลังยึด airdrop
ตามตูดรถไฟนะครับแยกนะครับแยก ซ้ายขวาแล้วเดี๋ยวผมจะไปทางซ้ายนะครับ เดี๋ยวเพื่อนเอาได้ ไอ้ไงไอ้ ตึ๊ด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 มันตึงไงอ่ะเฮ้ย นายนี่ใช่ย่อยเหมือนกันนะเนี่ยยิงขาเกือบตายเนี่ย ถึงขาจะโม่ฝีมือข้าก็ ไม่ได้โม้ ใช่ ถึงข้าจะโม้ฝีมือข้า ข้าจะโม้ก็ไม่เป็นไรเว้ย ถึงข้าขี้โม้ก็ไม่ขายหน้าขายหนวดนะเว้ย เดี๋ยวนายต้องเจอข้าแน่นอน พวก ระวังเพื่อนข้า เฮ้ย เพื่อนเราโดนยิง
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
เฮ้ย โดนมันยิงอะครับ โดนมันยิงครับ เฮ้ย ตึงนะครับ ตึงไอ้หมอเนี่ย ตึงมันเป็น เดี๋ยวข้าจะไปชาร์จนายนะ นายเก๋าเหรอ เฮ้ย ลูกระเบิดตั้งไกลอ่ะ ลูกระเบิด 2,000 เมตรเลยไงอ่ะ เดี๋ยวโกก่อนนะ เดี๋ยวเจอแม็กเก็ตข้าเนี่ย ของแจก เกมแจกข้าเนี่ย เฮ้ย เพื่อนล้ม เฮ้ย ข้าไม่ดึงเพื่อนหรอก แกตายแน่นอน นี่ไง ได้ข่าวว่านายเจ๋งใช่ไหม <laughs> เห็นหรือยังอ่ะ เห็นฤทธิ์ข้าหรือยัง โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าด้วย ฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันที่คลิปหน้านะครับ